สวัสดีคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการซื้อสินค้าใน Xenon Hub นั่นเองทุกคนครับก็หลายๆคนเนี่ยนะครับที่ซื้อโปรหรือว่าซื้อสคริปต์ไม่เป็นเนี่ยนะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาสอนกันนะครับอย่างแรกนะครับเราอยู่หน้าเว็บไซต์ xenon hub dot net ใช่ไหมทุกคนครับให้เรานะผมทำการคลิกที่ส่วนของสมัครสมาชิกก่อนนะครับก็คือทำการใส่ให้เรียบร้อยก่อนเลยนะครับก็จะล็อกอินผ่าน Facebook หรือว่า Discord ก็ได้นะครับผมด้วยนะหรือว่าจะสมัครด้วยตรงนี้ก็ได้นะครับใส่อย่าลืมใส่เบอร์แล้วก็ใส่อีเมลด้วยนะครับผมนะถ้าเราสมัครเสร็จแล้วนะครับก็ล็อกอินได้เลยนะครับซึ่งเว็บไซต์ก็ใช้งานง่ายนะครับผมถ้ามีอะไรนะครับทุกคนสามารถกดติดต่อแอดมินได้เลยนะนะครับมันก็จะเด้งไปลิงก์แฟนเพจของ xenon hub dot store นะครับผมตรงนี้นะครับผมนะโอเคนะครับต่อมานะครับผมให้เราไปที่หน้าเติมเงินนะครับผมก็หน้า True Money Wallet Gift เนี่ยนะครับก็ให้เราไปสร้างลิงก์ของขวัญอั่งเปามาก่อนนะครับผมก็ใครที่สร้างไม่เป็นนะครับผมก็สามารถดูลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก็ผมจะทำการสอนไว้ให้แล้วนะครับผมด้วยนะจากนั้นเอาลิงก์มากรอกได้เลยนะครับผมด้วยนะแต่ในกรณีเนี้ยผมจะใช้ redeem code นะครับซึ่งผมก็สร้างไว้เรียบร้อยแล้วแหละ นะครับ นี่นะครับเขียนได้หมื่น point นะทุกคนนะโอเคนะครับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยแล้วนะแล้วเนี่ยนะครับผมจะแจกโค้ดหนึ่งร้อยคนนะครับให้เราเนี่ยครับผมพิมพ์คำว่า เอ่อพิมพ์คำนี้ลงไปนะครับ เอ เอ็น โอ ซี นะครับผมก็จะได้ตังค์ฟรีๆไปเลยนะครับผมรีบมากรอกเลยนะครับผมใครที่ใครที่เพิ่งดูคลิปเนี่ยนะครับอย่าลืมมาลองกรอกดูนะครับอ่ามีแค่หนึ่งร้อยคนเท่านั้นนะครับผมอย่าลืมมารีบกรอกกันนะนะครับอ่ะพอเสร็จแล้วนะครับก็คลิกตรงนี้เราก็จะมีจำนวนเครดิตนะครับผมแล้วก็มียอดเติมสะสมด้วยนะครับผมซึ่งข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ยนะครับก็สามารถเปลี่ยน password เก่าด้วยได้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีประวัติการซื้อบัตรเติมเงินแล้วก็ซื้อของในเว็บไซต์แล้วก็ประวัติอ่าประวัติการเติมเงินด้วยนะครับผมนะ มาเพิ่มผมจะซื้อสคริปต์กันนะครับผมก็ไปที่คำว่า Xenon First Edition นะครับผมก็จะมีเกมมากมายเลยนะครับแต่ในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการซื้อ Demon Fall กันนะครับผมซึ่งเราสามารถซื้อ Blox Fruits ซื้ออะไรก็ได้นะครับแต่ว่าแค่อ่าคนละเกมกันเฉยๆนะครับอ่าต่อมาครับกดซื้อสินค้านะผมก็อ่านอ่านอ่านรายละเอียดนะทุกคนครับอ่าก็คือเนี่ยซื้อแล้วไม่สามารถขอเงินคืนได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมถ้าเราซื้อแล้วไม่สามารถขอเงินคืนแอดมินได้นะครับหรือว่าเราเติมเงินเข้ามาเนี่ยไม่สามารถขอเงินคืนได้นะครับผมอ่ะจกกดโอเคไปปุ๊บมันก็จะเขียนว่าซื้อสินค้าแล้วเช็คที่หน้าประวัตินะครับก็คลิกด้านบนเหมือนเดิมฮะแล้วก็ไปที่ข้อมูลส่วนตัวซึ่งอ่าประวัติการซื้อเนี่ยนะครับก็จะอยู่ส่วนของประวัติการซื้อสคริปต์นะครับผมด้วยนะครับก็ ให้เราไปคัดลอกมาเลยนะครับตรงนี้จะเป็นส่วนของรายละเอียดสินค้านะครับผมไปคัดลอกมานะส่วนคีย์นี้ผมแจกฟรีนะครับทุกคนนะครับสามารถ ใครที่ดูคลิปนี้นะครับรีบไป redeem เลยนะครับผมนะอ่าคัดลอกมาเลยนะครับผมก็ ไป Ctrl V นะครับก็กด Enter นะครับผมมันก็จะ send command นะมันก็จะเขียนว่า successfully wallet enjoy นะครับซึ่งผมก็ทำการ redeem เกม Demon Fall เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับผมด้วยนะจากนั้นนะผมให้เราทับสคริปต์นะครับ ออกมานะครับก็จะได้สคริปต์ออกมาแล้วนะครับผมให้เรา copy มาเลยนะลากมาให้หมดแล้ว copy ใส่โปรแกรมรันของเรานะครับผมด้วยนะครับซึ่งอันนี้โปรแกรมรันของผมเนาะก็เอาไปใส่ได้เลยนะแบบนี้นะครับผมนี่โปรแกรมรัน Slap เองนะครับผมทุกคนครับก็สามารถใช้โปรแกรมรันฟรีอย่าง เค เอ็น แอล ได้ Electron เนี่ยได้เหมือนกันนะครับผมนะผมจะลองเข้าเกมให้ดูกันนะครับผม มาเข้าเกมเลยนะครับ ก็ผมเข้าเป็นรหัสนี้แล้วกันเนาะนี่ Demon Fall สามจุดศูนย์ นะครับ เข้าเลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมลาไปตอนที่ผมอ่าเข้าเกมเสร็จเลยนะครับผม ตรงนี้นะผมดูนะอันนี้ผมเข้าเซิร์ฟมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็อ่ากด inject แล้วก็ execute script ได้เลยนะครับผมดูนะครับ นะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ในการ inject นะครับผมก็ค่อนข้างนานนิดนึงนะครับผม นะฮะโอเค กด execute ครับผมประมาณห้าวินะครับ ก็โปรจะขึ้นนะครับผมนะ นี่นะขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเป็น ยู ไอ หน้าตาประมาณนี้นะครับผมซึ่งอ่าคลิปนี้เนี่ยนะครับก็เป็นคลิปวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะซึ่งเดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงเนี่ยจะอัปเดตใหม่เข้ามาแล้วนะครับซึ่งก็ใช้ได้ใช้งานได้ปกติเหมือนกันนะครับผมด้วยนะครับ อ่าผมจะลองอ่าลองฟังก์ชันให้ดูแล้วกันนะครับ อย่าง คนนี้ เอส จี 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 เลยเนี่ย X Money เนี่ยนะครับ อ่าผมไปส่องอ่ะ มันนั่งฟาร์มอยู่นะผมจะทำการใช้โปรเตะแล้วกันนะโปรเตะมันออกเซิร์ฟครับผมนี่ดูนะ ดูฮะ เดี๋ยวฆ่ามันนะครับ ดูนะฮะผมจะทำให้มันเตะออกเซิร์ฟให้ดูนะครับจำชื่อไว้นะครับ ซี จี จี เนี่ยนะครับ นี่นะฮะ ปึ๊บ มันหายไปออกเซิร์ฟแล้วเรียบร้อยครับผม หายไปจากเซิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะครับผมดูจากชื่อนี้ได้เลยเห็นไหมเหลือแค่สองคนนะครับก็เป็นฟังก์ชันเตะคนออกเซิร์ฟได้นะครับคัดคนออกนะตึงๆนะผมดูนะครับก็ประมาณนี้นะครับวิธีการซื้อสินค้าใน Xenon Hub Store นะครับผมดูนะครับก็สามารถอ่ามาซื้อกันได้นะสคริปต์นะผมแล้วก็ถ้ามีใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยครับก็สามารถคลิกส่วนของแฟนเพจตรงนี้ได้นะครับทักเพจได้เลยนะครับก็ตอบตั้งแต่แปดโมงถึง เที่ยงคืนนะครับผมด้วยนะครับหรือว่าจะเข้า Discord ก็ได้นะครับผมด้วยนะก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ